โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่มาพิษครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน ก็ จะมารีวิว หนังสือการ์ตูน comic book จากค่าย Marvel นะครับ ก็เล่มนี้ไปได้มาจากที่คิโนคุนิยะนะครับ โอเคครับอ๋อก็หลังจากที่ออกมาจากถุงเรียบร้อยแล้วก็ จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย เห็น Spider-Man ก่อนเลย แล้วก็ เมดูซ่าเมดูซ่า Inhuman แล้วก็ไอ้นี่จำชื่อไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้เริ่มอ่าน Inhuman เลยไม่รู้เลยเลยจาก แล้วก็รู้จักแค่เมดูซ่ากับแค่ Black Bolt แค่นั้น นะครับ แล้วก็นครลอยฟ้า <laughs> แค่นั้นรู้เบื้องต้น แล้วก็ข้างบนก็จะเป็น เอ่อ แซมวิลสันนะครับ หรือว่า ฟอลคอนนะครับ อันนี้ฟอลคอนในครับแคปตันอเมริกานะครับ ก็เป็นกัปตันอเมริกาคนที่ต่อจาก บักกี้บาร์นนะครับ ประมาณนี้นะ ไม่มั่นใจเหมือนกันไม่ใช่หรือเปล่า ก็ยังไม่ได้เริ่มอ่านอะไรเลย ก็ นี่ครับก็จะเป็นของซีรีส์ของ Marvel Marvel Now นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไม่รู้ว่าคนวาดหรือคนแต่งนะ หรือรวมๆกันก็ไม่รู้ นะตรงนี้เขียนว่า Inhuman Error Inhuman นี่ขัดข้องหรือเปล่า <laughs> ก็ต้องลองไปดูนะฮะ ข้อความมันกำกวมตรงนี้เขียน Amazing Spider-Man Inhuman แล้วก็ Captain America ตอน Inhuman Error ตรงนี้รู้สึกจะเป็นหน้า หน้าใคร เดี๋ยวโฟกัสแป๊บ หน้าเมดูซ่านะครับ โอเค ก็ได้มา ที่ทำไมถึงเลือกเล่มนี้ ไม่รู้จะเริ่มเล่มไหนเหมือนกัน ก็ความจริงอยากเริ่มที่เป็น Spider-Man เนี่ยแหละ ก็เลย ความจริงเห็น Spider-Man ก็เป็นเป็นเล่มนั้น เห็นเล่มแรก เอ่อ Spider-Man อะไร Peter Parker รักนะฮะ เห็นหน้าปกสวยดีแต่ราคาก็ หกร้อยนะครับ หกร้อยกว่าๆก็ รู้สึกว่าเล่มแรกมันจะแพงไป ก็เลยพยายามหาเล่มที่ถูกที่สุดก็ได้มาในราคา เอ่อ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะฮะ ที่คิโนคุนิยะก็เรียบสแตมป์เรียบร้อยซื้อ ที่ต่างประเทศของ ยู เอส ก็ สิบสองจุดเก้าเก้า ดอลนะฮะ แล้วก็ที่อันนี้แคนแคนาดามั้งก็ สิบสามจุดเก้าเก้า ดอลก็หาอ่านหาอ่านเป็น Electronic Book ได้ที่ marvel dot com นะครับ ไปโฆษณาให้เขาอีก โอเค ข้างหลังนี่ก็จะเป็น เอ่อ โอ้ โทษครับ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นรู้สึกเป็นเรื่องย่อหรือเปล่า เล่มแรกก็คือยังบอกอย่างที่ว่าคือไม่รู้อะไรเลยนะฮะ เกี่ยวกับคอมิก รู้มาคร่าวๆก็นิดหน่อย โอเค ข้างหลังมีเป็นรูปกัปตันอเมริกา นะครับ ก็ เดี๋ยว ต่อจากนี้ผมจะ อ่านบอกให้ดู โอเคครับ ก็แกะพลาสติกออกเรียบร้อยนะครับ ก็พลาสติกก็อยู่นี่นะฮะ แกะออกมา ค่อนข้างเป็นระเบียบพอสมควรไม่ฉีกนะฮะ ก็ปกก็น่าจะราคา ไอ้พลาสติกก็น่าราคาสิบบาทนะฮะ เล่มนึงก็แพงอยู่เหมือนกัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ไม่เคยซื้อ comic หนังสือการ์ตูนที่แพงขนาดนี้มาก่อนนะฮะ แต่มันก็ไม่แพงนะ ลองเปิด เอ่อ คุณภาพหนังสือแล้วอ่ะ มัน มันต่างจาก comic ทั่วไปนะฮะ สีของเล่มนี่ก็สวย สวยมากนะครับ ภาพวาดนี่ก็ต้องยอมรับอะฮะ นักวาดการ์ตูนของ Marvel สวยจริง แต่ว่ามันมีอยู่บางเล่มที่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ เอ่อ คอ comic เขาอ่านแล้วเขาบอกว่าหยุดอ่านไปเพราะว่าภาพไม่สวยนะฮะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน แต่เรื่องนี้ภาพก็สวยดีใช้ได้นะครับ ก็ข้างในก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นภาพสี เป็นสีทั้งเล่มนะครับ นี่ นี่ไม่ได้เป็นกัปตันอเมริกา Hydra Ascendance นะครับ เข้าวานไป Inhuman นะฮะ อยากอ่านเหมือนกันนะ Inhuman ก็น่าสนใจดี เหมือนว่าในตาม Cinematic แล้ว เขาพยายามจะปั้น Inhuman นะฮะ แล้วก็แทน X-Men เพราะว่า Fox ไม่น่าจะคืนมาให้ Marvel อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ข่าวล่าสุดที่เมื่ออาทิตย์ก่อนนี่เลยนะครับ ก็คือไออะไรนะ เหมือนมียกเลิกการทำ Inhuman ไป โดยไม่มีกำหนดนะครับ ยกเลิก ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน ก็นี่ที่เป็น Inhuman ก่อนนะเจอ Spidey แล้วคุยกับ Medusa โอเค พอ นะครับ ข้ามบ้าง เดี๋ยวแอบเอาไปอ่านกันนะฮะ นี่ก็ Good job you don't kill everyone so to recap you came together for that team. ว้าว ว้าว น่าสนใจ เหมือน Spider-Man เขาพยายามที่จะชวน เอ่อ เข้าทีมนะฮะ หรือเปล่า หรือว่าชวนไปแล้วก็ไม่รู้ ก็ ก็ต้องอ่าน คือผมไม่ได้อ่านเพิ่งแกะมาเมื่อกี้เลย เนี่ยบอกแล้วครับ คือภาพสวยมากจริง ยอมรับเลย นะครับ ว้าว สวย นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่ไปเปิดดูข้างหลังก็เจอ นี่ เล่มนี้ เล่มไหนเอ่ย โอ้ กล้องหล่น นี่เล่มนี้เลย นี่ นี่ Amazing Spider-Man Peter Parker The Parker Luck นะฮะ โอ้ เนี่ยเล่มนี้ที่ผมจะซื้อแต่ราคามัน หกร้อย อ่ะ นะครับ เล่มนี้ก็ หกร้อย กว่า ก็เดี๋ยวครั้งหน้าไม่พลาด นี่ แล้วก็นี่ Spider-Verse นะ Amazing Spider-Man เป็นซีรีส์ของ Spider-Verse โอ้ คือถ่ายทำคนเดียวนะฮะ กล้องก็มือเดียว คือมัน ยากที่ในการถ่ายทำ นะครับ นี่ นี่แปดร้อยจำได้ จำราคาได้ โอเค คือผมนี่ที่ชอบสไปเดอร์แมนก็นี่ข้างหลัง ก็ชอบมาตั้งแต่เด็กนะฮะ สไปเดอร์แมนเป็น เอ่อ ซูเปอร์ฮีโร่ตัวแรกที่ไปดู ในโรง แล้วก็รู้จักแทบ คือรู้จักตัวแรกเลยแหละ นะครับ เป็นรูปฟอลคอนในข้าวของนี่ นี่ตรงนี้อยากโชว์มาก โอ้โห นี่คือขั้นตอนนะฮะ กว่าจะได้เป็นภาพ สีอย่างนี้ คือ สี่ร้อย กว่าบาทอะ คุ้มนะ น่าจะสนุกดีเล่มนี้ ดูท่าแล้ว หรือว่า ใครอ่านแล้วก็อย่าเพิ่งสปอยผมแล้วกัน นะครับ ก็วันนี้มีเท่านี้ครับ ก็ สวยดีเล่มนี้ หน้าปกสวย ก็เลยซื้อ <laughs> นะครับ ชอบมาก ก็เดี๋ยวจะลอง ถ้าอ่านเล่มนี้แล้วถูกใจก็จะซื้อเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ต้องดูเงินในกระเป๋าด้วยนะครับ โอเค มีเท่านี้ครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ